สวัสดีค่ะทุกท่าน ผักกูดเริ่มออกแล้วค่ะ อืมผักกูด เด็ดเลย เริ่มออกก็เด็ดเลยอะ เก็บแล้วใส่ในตู้เย็นได้ค่ะ เอ้ยหอม ปีนี้หอมไม่โตแล้วค่ะ คิดว่า My God เออ ถอนหญ้า ขึ้นเหมือนกันนะคะเนี่ย ถอนนิดๆว่างๆก็มาถอน ถอนเข้าไปถอนเข้าไป ดอกกุหลาบก็เริ่มขึ้นละ มีไหนไหมมีไหนไหม เอ้ยเวียนหัว ดอกค่ะ ดอกสวยไหมคะ เขาเรียกว่าดอกไดคอน ถ้าเป็นบ้านเราเขาเรียกว่าดอกอะไร ดอกหัวไชเท้าค่ะ แต่ว่าหัวไชเท้าป่านะคะ กินไม่ได้ ถอนหญ้าค่ะ ถอนหญ้า ถอนมันถอนมัน ไม่ใช่ถอนมันนะคะ ถอนหญ้า มีสองอันนี้เหรอ มีอีกไหมเนี่ย ราสเบอร์รี่เริ่มผลิแล้วค่ะ ต้นราสเบอร์รี่ ตายเกือบหมดเลย มีแค่นิดเดียว จะเจออีกไหมเนี่ยผักกูดผักกาดเนี่ย มีอยู่สองยอดเนี้ยเหรอ หาก่อนค่ะหา หาแถวเนี้ย ที่อื่นสงสัยพ่อก็คงจะ ใช้ยาพ่น ไอ้หญ้ามันคงตายอ่ะ เรากินเราก็ตายอ่ะ เราก็หาเอาที่มันยังไม่ได้พ่น มีไหนไหมเนี่ย หรือว่าออกแค่สองอัน ดอกกำลังจะดอกแล้ว ดีใจสุดๆเลย นี่จริงด้วยค่ะ มาดามิสเกไนเดสวาราบิ นิโกดาเกะ この辺もありますないですมีอยู่สองอันค่ะ <laughs> นี่ค่ะ นี่ค่ะ เริ่มผลิแล้วค่ะ เริ่มดอกแล้วค่ะ อะไรนะคะบลูเบอรี่ค่ะบลูเบอรี่บลูเบอรี่เริ่มดอกแล้วค่ะ อืมบลูเบอรี่ มีคิงเบอรี่ค่ะ ปีนี้คิงเบอรี่ดอกค่ะ นึกว่ามันตายแล้ว นี่ค่ะคิงเบอรี่ คิงเบอรี่ เอามาดูให้ใกล้ๆนะคะ ดอกมัน ดอกคิงเบอรี่ สวยค่ะ ดอกคิงเบอรี่สวย นี่ค่ะ นี่คือ อะไรนะ ใบกระวานค่ะ นี่ใบกระวาน ใบกระวานก็สวยค่ะ วันนี้ดูชมดอกไม้นะ ชมดอกไม้ค่ะ ดอกสีขาวๆก็สวยค่ะ ชอบมากๆเลยสีขาวๆ นี่ค่ะกระเทียมป่า กระเทียมค่ะกระเทียมป่า เฮ้ยลืมเก็บนี่ไป เนี่ยดอกนี้ก็สวยค่ะ เอาให้ดูเรียงเลยค่ะ ดอกนี้ดอกนี้ ดอกนี้ก็สวยค่ะ อันนี้กลิ่นจะเหมือนน้ำผึ้งนะคะ ผึ้งก็จะมาตอมมาดูค่ะ หายละ มาแล้วหนีเลย ผึ้งก็จะมาตอมค่ะ มาดูดเอาน้ำหวานไปค่ะ แบบกลิ่นนี่หอมฟุ้งทั่วไร่เลย ทั่วสวนแล้วนี่ค่ะ กระเทียมอะไรมันก็เริ่มออกค่ะ นี่ดอกฟันสิงโตสวยไหมคะ ดอกฟันสิงโตค่ะ อันนี้ใบมันเราเอาไปแกงก็ได้นะคะ แบบแกงขี้เหล็กอะค่ะ มันก็จะขมประมาณนั้นเลยค่ะ ขมเหมือนขี้เหล็กอะค่ะ เราก็ไปแทนแกงขี้เหล็กได้ค่ะ อันนี้คือดอกนะคะ ดอกซุยเซนค่ะ บ้านเราเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้นะคะ อันนี้คือ ฟันสิงโต แล้วอันนี้ก็คือ ผักติ้วบ่า ผักติ้ว ผักติ้วเมืองนอกค่ะ ผักติ้ว มันออกเปรี้ยวๆค่ะ เราก็ไปแกงใส่แกงส้มแกงปลาแกงจอผักกาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะทางเหนือค่ะ อร่อยค่ะ อร่อยนี่ค่ะ ผักติ้วค่ะ ผักติ้ว เนี่ยค่ะสวนข้าพเจ้า กระเทียมมันก็เริ่มออกนะคะ ผักกาดก็เริ่มเป็นเบี้ยแล้วค่ะ ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ วันนี้บรรยากาศมีเมฆเป็นบางส่วน ลมช่วยมาแบบเย็นๆ นี่ค่ะ ลากันไปด้วย ดอกฟันสิงโตแล้วก็ดอกซุยเซนนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกท่าน มาเก็บผักกันค่ะ จะเก็บผักอันนี้อย่างเดียวเลยค่ะ เสียดาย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 ไม่เก็บเดี๋ยวก็โดน สวยมากเลยขอเอาตรงนี้ก่อน จะได้เห็นชัดๆ เออ โอ้โห จะล้มละ จะล้ม กินไม่ได้ ดอกสวยมากเลยค่ะ เก็บค่ะเก็บมัน สวยมาก เอียงๆหรือเปล่าไม่รู้นะคะ นี่ค่ะเก็บอย่างนี้เลยค่ะ โอ้อันนี้ทำไมอย่างเงี้ย เก็บไม่ได้ โอ้โหไปถึงตรงนู้นนี่สุดยอดเลยอะ เราก็จะเก็บไปถึงตรงนู้นเลยนะคะ จะเก็บเอาที่มันเป็นดอกแค่นั้นเองนะคะ สวยๆเลยค่ะ อืม นี่ค่ะ สวยๆไปเลยค่ะ เก็บสวยๆไปเก็บครั้งเดียวแล้วเขาจะเอาเก็บทิ้งก็เรื่องของเขาแล้วค่ะ เรื่องของพ่อแล้วค่ะไม่สนละเก็บละ นี่เลยค่ะเด็กดีเลยเราก็เก็บเอาสวยๆไปเลย ไม่กินก็เดี๋ยวก็ดอกอ่ะต้องกินค่ะต้องกิน เราต้องกินเราต้องกินมัน เดี๋ยวมันจะดอก นี่ค่ะ เก็บไปเลยเก็บไปเลย เอามันอ่อนๆเลยเอามันอ่อนๆ เก็บได้เป็นหอบเลยค่ะเก็บได้เป็นหอบเป็นกำเลยค่ะ วันนี้เข้าสวนมาไม่เสียเที่ยวอ่ะ ต้องไปดูสวนแล้วก็มาเก็บเลยค่ะ ไปดูว่าหญ้าขึ้นเยอะหรือเปล่า อะไรเนี่ย เก็บเก็บเก็บเลยนิดเดียว เก็บกินคนเดียว เก็บแล้วก็กินคนเดียว เนี่ยเสร็จแล้ว หมดจดถึงหยดสุดท้าย นี่นะคะหมดหยดถึงหยดสุดท้ายเอ หมดแล้วค่ะ นี่เก็บได้หมดแล้ว ได้เยอะเลยค่ะ แต่ อันนี้ยังไม่เก็บค่ะ อันนี้คือ เดี๋ยวว่าจะเก็บดี <laughs> ยังไม่อยากเก็บค่ะ อันนี้ เดี๋ยวขอกินชิลุยนี่ให้หมดนะ อันนี้เอาผัดก็อร่อยนะคะเนี่ยค่ะ มันก็จะใบมันก็จะแตกต่างกันหน่อยค่ะ ใบนี้ก็ใบหยักๆ ใบนั้นก็จะใบลื่นๆค่ะ โอ้ยแค่มีสองแปลงนี่สุดยอดแล้วค่ะ กินไม่หวานไม่ไหว บรรยากาศวันนี้ ก็จะแดดด้วยอะ แต่สวยค่ะ อืม ว่าจะเก็บมันนั้นสักหน่อยก็คงไม่ได้เก็บแล้ว พ่อสงสัยเอาไอ้ ยาฆ่าหญ้ามาพ่นแล้วค่ะ ว่าจะเก็บไอ้อะไรนะ ไอ้สกูชีอะค่ะ แถวๆนี้มันจะมีสกูชี เดี๋ยวจะให้ดูนะคะว่ามันเป็นไง โอ้ยโอ้ยแต่แล้ว เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ สกูชีมันจะเป็นอย่างเงี้ยเห็นไหม เนี่ยตัวตัวนี้ค่ะ เนี่ย อันนี้คือไอ้นั่นนะคะ มันดอกแล้วค่ะตอนนี้ ไอ้คุกกี้อะค่ะ เนี่ย คุกกี้ ไปกดใส่อะไรมันไม่รู้อ่ะ ปิดเลย กดใหม่ก็ได้ค่ะ ใบคุกกี้เริ่มออกแล้วค่ะ ดอกสกูชีก็ออกกับใบคุกกี้ค่ะตอนนี้ อาจจะไม่โดนก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะสกูชีเพียบเลยค่ะ จะมีเวลามาเก็บไหมเนี่ย เนี่ยค่ะ นี่ค่ะสกูชี โอ้ย เพียบเลย ไม่รู้ว่าพ่อเอานั้นมาอันนี้หรือเปล่า ต้องถามก่อน เสียดายมากเลยถ้าเอาไอ้ไอ้ข้ายามาพ่นอะไม่ได้เก็บกินละ นี่ค่ะ <laughs> วันนี้กระดาษด้วยเนี่ยค่ะ ได้เยอะมากเลยค่ะ จะให้ดูยังไงดี เดี๋ยวไปอย่างนี้กัน นี่ค่ะ ได้ ได้ผักเป็น เป็นกำเลยค่ะ เป็นห่อเป็นกำเลย อ้าตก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 นี่ค่ะ ได้เยอะมากเลยค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายนะคะ ทุกท่านที่รู้มีทรัพย์ใหญ่อะไรมาที่มาทุกวันทุกวัน ฝากกดติดตาม กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ Nongjung นะคะ มีนาสมาเรียตกใจมาบ๊ายบาย